เราไม่ต้องกลัวเลยฮะเรา ulti ใส่มันเลยฮะ ใส่มันเลยฮะใส่มันเลยฮะ ใส่มันเลยฮะอย่าไปกลัวฮะ ตันด้วยฮะ นี่ฮะ ยังสุด สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite กันนะฮะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Pokemon ตัวใหม่กันนะฮะ Pokemon ตัวใหม่ก็จะมีชื่อว่าฮูป้านั่นเองเนาะซึ่งเจ้าฮูป้าเนี่ยก็จะเข้ามาเป็น Pokemon ในสาย support ตัวใหม่นะฮะแค่นั้นยังไม่พอฮะยังเป็น Pokemon ตัวใหม่เนี่ยที่เข้ามาแบบแจกฟรีด้วยให้เพื่อนทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเล่นเข้ามารับไปเล่นได้นะฮะซึ่งคนที่เข้ามาในทีแรกเนี่ยก็จะได้เจ้าฮูป้าแบบทดลองใช้ไปก่อนนะฮะยังไม่ได้ตัวถาวรนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวถาวรไปเล่นเนี่ยก็เข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้เลยฮะด้านล่างเนาะก็จะเป็นอีเวนต์พิเศษของฮูป้านะฮะให้ทำโดนัททั้ง50ชิ้นแล้วก็ของรางวัลชิ้นที่50เนี่ยจะได้ฮูป้าแบบถาวรไปเล่นกันเลยนะฮะซึ่งวิธีการหาก็ง่ายๆเลยฮะแค่ไปทำท้าทายตรงนี้ที่เขาบอกนะฮะ battle ต่อสู้เท่านั้นเราก็จะได้เจ้าวัตถุดิบมาทำอาหารก็คือมาทำโดนัทนั่นแหละทำครบ50ชิ้นเมื่อไหร่ก็จะได้ฮูป้า1ตัวซึ่งเจ้าฮูป้านี้เนี่ยใครที่อยากได้นะฮะต้องไปทำกิจกรรมเท่านั้นนะฮะจะไม่มีขายในร้านค้าเนาะในร้านค้าก็จะไม่มีขายนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้ามาเนี่ยในสายของสนับสนุนก็จะมีแค่4ตัวเท่านั้นนะจะไม่มีฮูป้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตัวละครฮูป้าเนี่ยก็ต้องไปทำกิจกรรมนะฮะคือไม่มีซื้อถ้าพลาดแล้วพลาดเลยแน่นอนอย่าลืมไปเล่นกันนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันฮะว่าเจ้าฮูป้าเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ skill เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่หน้า Pokemon ครับผมนะ โอเคมานะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Pokemon กันแล้วนะฮะซึ่ง Pokemon ตรงหน้าตรงนี้ก็คือเจ้าฮูป้านั่นเองนะฮะฮูป้าเนี่ยจะอยู่ในระดับความยากถึงผู้เชี่ยวชาญเลยนะฮะแล้วก็จะมีการโจมตีเป็นโจมตีพิเศษนะโจมตีระยะไกลแล้วก็อยู่ในสาย support หรือว่าสายสนับสนุนนั่นแหละแล้วก็เจ้าฮูป้าเนี่ยสามารถกดเปลี่ยนฟอร์มตรงนี้ได้นะฮะเป็นฟอร์มโหร่างใหญ่มาก เรียกได้ว่าไม่เห็นหน้าตากันเลยทีเดียวนะฮะเป็นฟอร์มเดิมดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าฮูป้าเนี่ยจะมี stat พื้นฐานเป็นแบบไหนนะฮะ stat พื้นฐานของตัวละครฮูป้าเนี่ยก็จะมีการต่อสู้อยู่ที่3ดาวนะฮะทนทาน2ดาวนะฮะคล่องตัว3ดาวทำคะแนน2ดาวแล้วก็สนับสนุนถึง3ดาวครึ่งนะฮะเรียกได้ว่า stat ของฮูป้าเนี่ยค่อนข้าง balance มากก็คืออยู่ใน range กลางๆของทุกสายเลยนะฮะแต่ว่าจะไม่ค่อยอืดนอนแล้วก็ทำคะแนนค่อนข้างยากนะฮะแต่ว่าเรื่องความคล่องตัวพลังต่อสู้แล้วก็การสนับสนุนทีมเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะส่วนไอเทมเนี่ยผมก็ใส่เป็นไอเทม basic ทั่วไปนะฮะเพราะว่าตัวข้างบางก็ใส่เป็นแบบไอเทมอึด basic ทั่วไปนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูกันที่ การเจริญเติบโตดีกว่านะฮะเจ้าตัวละครฮูป้านี่เนี่ยจะมีแค่ร่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่ต้องพัฒนาร่างเลยเป็นแค่ร่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็เจ้าร่างที่เปลี่ยนฟอร์มตรงนี้เนี่ยจะต้องกด ulti นะฮะเมื่อกดอยู่ใน move มันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าตัวใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครฮูป้านะฮะส่วนรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็คือการโจมตี boost attack นะฮะฮูป้าเนี่ยจะมี boost attack อยู่ที่3 ครั้งนะครั้งที่3เนี่ยจะยิงลำแสงออกไปทำ damage กับศัตรูด้านหน้านั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะฮะฮูป้าจะมีแค่ร่างเดียวที่เลเวล1เนาะต่อมาเรามาดูกันที่ท่า move ของตัวฮูป้ากันบ้างนะฮะสำหรับตัวฮูป้าเนี่ยในเลเวล1ถึงเลเวล3เนาะก็จะมีอยู่2 skill ด้วยกันนะฮะสำหรับ skill แรกเลยก็คือทำให้ตกใจนะฮะสำหรับ skill นี้เนี่ยก็จะโจมตีฝั่งตรงข้ามเนาะในพื้นที่ที่เรากำหนดนะฮะแล้วก็เมื่อโจมตีโดนเนี่ยฝั่งศัตรูก็จะติด stun ไม่สามารถขยับตัวได้ในเวลาสั้นๆด้วยนะฮะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะฮะก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปนะฮะเมื่อโดนตัวศัตรูเนี่ยก็จะมีการระเบิดออกแล้วก็ศัตรูที่โดนระเบิดออกเนี่ยจะมีพื้นเนาะโดน damage ลดลงไปเรื่อยๆฮะแล้วแค่นั้นไม่พอความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะลดลงด้วยเป็น skill 1 stun skill 2ก็คือ slow นั่นเองฮะอันนี้เรียกว่าเป็น skill CC ค่อนข้างดีเลยนะสาย support โดยแท้เลยนะฮะแล้วก็ที่เลเวล4เนาะเลเวล4เราจะได้ skill มาให้เลือกนะฮะสายนี้จะเลือกได้2 skill นะฮะก็เป็น skill แรกก่อนเลย skill แรกเนี่ยจะเป็นหลุมต่างมิตินะฮะเราสามารถเลือกวางหลุมต่างมิติก็ได้ตามที่เรากำหนดเลยฮะจะวางตรงไหนก็ได้เนาะตามระยะที่เรากำหนดนะฮะเมื่อวางแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนศัตรูจะทำ damage 1ครั้งก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหลุมต่างมิติตรงนี้เนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลังฮะเหมือนนาฬิกาเนาะถ้าเกิดว่านับเวลาถอยหลังครบแล้วเนี่ยมันจะ warp ทุกคนฮะรวมถึงตัวเราด้วยเฉพาะฝั่งเราเท่านั้นนะฝั่งเรากับตัวเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่เกี่ยวนะฮะกลับมาที่ฐานทัพของเราเองแล้วเรายังเลือกต่อได้ฮะจะเดินต่อหรือว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะกด warp กลับก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอยาก warp กลับมันก็จะ warp กลับมาตรงก่อนที่เราจะ warp กลับมาที่ฐานนะฮะเรียกได้ว่าสามารถ warp หนีกลับไปเติมเลือดแล้ว warp กลับมาสู้ต่อได้ skill เนี้ยเป็น skill ที่ผมว่าค่อนข้าง OP แล้วก็ขี้โกงมากๆแถมผมว่ามันป่วนมากนะเวลาฝั่งตรงข้ามเจอเนี่ยแบบจะฆ่าฝั่งเราได้แล้วเนี่ยเรา warp กลับไปเติมเลือด 2-3 ตัวแล้วกลับมาที่เดิมเพื่อฆ่าฝั่งตรงข้ามคือมันค่อนข้างโกงมากเลยนะฮะแล้วก็อีก skill หนึ่งเป็นการใช้อุบายนะฮะสำหรับ skill ใช้อุบายเนี่ยจะทำการเชื่อมต่อ Pokemon ฝั่งเรานะหรือว่าเพื่อนเราเนี่ย1ตัวทำให้ Pokemon ตัวนั้นเนี่ยจะได้รับโล่ด้วยรวมถึงตัวเราก็จะได้โล่ด้วยแล้วก็เคลื่อนที่เร็วยิ่งขึ้นฮะแล้วก็เมื่อฮูป้าเนี่ยใช้ Shadow Ball หรือการโจมตีปกติมันก็จะมีการโจมตีปกติท่าเดียวกันแล้วก็จากวงแหวนร่วมด้วยเชื่อมต่อกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการ buff เพื่อนแล้วก็ buff ตัวเราพร้อมกันนะฮะก็เลือกใช้ได้เนาะทั้ง2 skill ผมมองว่าดีทั้งคู่นะฮะอยู่ที่การเลือกใช้นะฮะสำหรับ skill ที่เลเวล4ต่อไปที่ skill เลเวล6นะฮะ skill เลเวล6ก็จะมี2สายนะฮะมาให้เลือกอีกแล้วสายแรกก็จะเป็น Ghost Dive นะฮะก็จะเป็นการ warp เข้าไป ยังตำแหน่งที่เรากำหนดนะฮะแล้วก็เมื่อทำ damage กับ monster เนี่ยจะทำการผลัก monster ฝั่งตรงข้ามออกไปด้วยนะฮะแค่นั้นไม่พอฮะยังมีเปลวไฟอยู่2ลูกโจมตีใส่ศัตรูเพื่อเสริม damage อีกด้วยนะฮะแล้วแค่นั้นยังไม่พออีกฮะยังทิ้ง warp เอาไว้เราสามารถ warp ไปด้านหน้าแล้วก็ตีไปเรื่อยๆมันจะมีนับเวลาถอยหลังนะฮะเรากด skill 1อีกครั้งเนี่ยมันจะ warp กลับมาที่เดิมฮะเรียกว่าเป็น skill warp เพื่อทำ damage แล้วก็สามารถกด warp หนีออกมาจากการต่อสู้ได้นะ skill นี้ค่อนข้างดีนะใช้ combo กับ teleport อันแรกเนี่ยผมว่าค่อนข้างโกงเลยนะฮะแล้วก็อีก skill หนึ่งจะเป็น skill Shadow Ball นะฮะ Shadow Ball ก็จะ combo กับ skill อุบายตอนแรกนะฮะ Shadow Ball เนี่ยจะทำการปล่อยลูกบอลวิญญาณไปด้านหน้าเนาะเมื่อโดนศัตรูนะฮะจะทำการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ และก็พลังป้องกันพิเศษของศัตรูลงในระยะสั้นๆด้วยนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเนาะ combo กันนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่นสายได้เนาะแล้วก็ที่เลเวล9นะฮะจะเป็น Unite Move Unite Move ผมบอกเลยว่าโกงมากๆฮะ Unite Move เนี่ยมาเรากดแล้วเนี่ยมันจะสร้างวงแหวนหรือว่าประตู warp นะฮะทำให้ทุกคนในทีมย้ำเลยว่าทุกคนในทีมนะฮะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของ map ก็ตามนะฮะกด warp มาตรงประตู warp ที่ฮูป้าวางได้นะฮะแล้วก็ฮูป้าเนี่ยจะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนฟอร์มเป็นเจ้าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนการโจมตีทั้ง skill 1 skill 2เป็นท่าต่อยรัวแล้วก็ stun แล้วก็ยิงเลเซอร์ซึ่งผมบอกเลยว่า damage แรงมากๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเนาะแต่ผมจะพาเข้าไปในห้องทดลองนะฮะไปดูกันว่า skill แต่ละอันเนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาตอนใช้มันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่ห้องทดลองกันครับผมนะไปผมโอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องทดลองกันแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดู skill เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ฮะตัวละครฮูป้าเนี่ยข้างบน ulti นะฮะมันจะมี skill หนึ่งโผล่เข้ามานะฮะเรียกว่า skill นักมายากลนะฮะเมื่อเรากด skill นี้แล้วเนี่ยมันจะวาง warp เนาะแล้วก็สุ่มผลไม้ขึ้นมาฮะให้เราได้เก็บใช้ได้เลยนะแล้วก็จะมี cooldown ด้วยนะฮะสามารถวางตรงไหนก็ได้แล้วก็มันจะสุ่มผลไม้เข้ามาบางทีเนี่ยอาจจะเป็นผลไม้เลือดบางทีก็อาจจะเป็นผลไม้ที่เก็บแล้วเพิ่มความเร็วนะฮะนี่คือการสุ่มเนาะอันนี้ก็ไปลองกดใช้กันเอาได้นะฮะมันจะมี cooldown มา30กว่าวิ40วิประมาณนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็น passive skill ก็ว่าได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ การ boost attack ก่อนเนาะ boost attack ของตัวละครฮูป้าเนี่ยก็จะมีอยู่ที่3ครั้งเนาะตีครั้งที่3เนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์เข้าไปแบบนี้ฮะ1 2 3ยิงเลเซอร์อันนี้คือ boost attack นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูกันที่ skill แรกเนาะทำให้ตกใจนะฮะก็วางวงแหวนแล้วก็ติด stun นะฮะ ส่วน skill ต่อมาก็ปล่อยไปแล้วก็จะมี slow ด้วยนะฮะจะมีเอฟเฟกต์ slow แล้วก็เอฟเฟกต์การลดเลือดของศัตรูลงไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็น2 skill เนาะที่เลเวล3นะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ moveset แรกกันดีกว่านะฮะท่าแรกเลยฮะ Ghost Dive ครับผมนะก็จะ warp ไปแล้วก็ผลักศัตรูแล้วก็มีลูกไฟนะฮะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งฮะ จะ warp กลับมาที่เดิมได้ท่านี้คือเฟี้ยวมากเลยฮะ ท่าต่อไปก็คือหลุมต่างมิติฮะก็จะวางทำ damage 1ครั้งแล้วก็เมื่อเวลานับหมด ก็จะ warp กลับฐานนะฮะเลือก warp กลับมาก็ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนกด warp กลับมาไม่ทันเนี่ยมันก็จะไม่ warp กลับมาให้นะฮะจะมีระยะเวลาจำกัดเนาะแล้วก็เพื่อนไม่สามารถ warp ได้รัวๆนะฮะสมมติผมเพิ่งใช้ไปนะฮะ มันก็จะติด cooldown นิดนึงนะฮะติด 5 วิมันจะมี cooldown การ warp กลับเนี่ยประมาณ 10 วินาทีนะฮะไม่สามารถใช้ warp ไป warp กลับได้รัวๆนั่นเองนะฮะอาจจะต้องมีเว้นสัก 10 วินาทีคอย warp ไป warp กลับได้นะฮะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ skill ใน moveset แรกนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน moveset ที่ 2 กันบ้างนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะเซตที่ 2 กันเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่การใช้อุบายก่อนนะฮะก็จะเป็นการเสกโล่เนาะแล้วก็จะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะฮะก็ชั่วขณะ นิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะลิงก์กับเพื่อนด้วยนะฮะก็จะเป็น2โล่ให้กับเพื่อนเนาะแต่ว่าจะลิงก์ได้แค่กับเพื่อนแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะอ่ะต่อไปก็จะเป็น Shadow Ball นะฮะ เมื่อปาไปแล้วก็จะติด debuff นะฮะเป็นเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ลดเกราะด้วยนะฮะทำได้เป็นศัตรูแล้วก็ติด debuff เคลื่อนที่ช้ากับลดเกราะ ด้วยนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็เมื่อติด debuff ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ท่าตีปกติเนี่ยจะทำการติด stun ด้วยนะถ้าเกิดว่าเรา boost attack ตอนที่ไม่มี buff เนี่ย ก็จะไม่ stun นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามี buff ของ Shadow Ball มันจะติด stun ด้วยนะฮะอันนี้เป็นค่อนข้างดีนะสำหรับ buff ของ Shadow Ball นะฮะแล้วก็โกรูบายก็จะเป็นโล่เนาะที่ทำให้เราได้เดินเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็มีโล่ป้องกันด้วยนะฮะต่อมาเดี๋ยวเราดูที่ skill ถ้าอยู่ใน move หรือว่า skill ulti นะฮะก็จะต้องวาง warp ก่อนเนาะอ่ะวาง warp ฮะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกด warp ได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นคนในทีมนะฮะแล้วก็จะมีท่าต่อยนะฮะแล้วก็ท่ายิงเลเซอร์นะฮะแล้วก็ตีปกติต่อยเนี่ยจะติด stun ด้วยนะฮะแล้วก็ท่ายิงเลเซอร์ด้วยเนาะค่อนข้างดีเลยฮะ ประมาณนี้นะฮะส่วนประตู warp เนี่ยจะ warp ได้แค่คนละ1ครั้งเนาะเพื่อนๆในทีมอีก4คนเนี่ยจะกด warp มาได้แค่ครั้งเดียวนะฮะไม่สามารถ warp ไป warp กลับได้เนาะก็จะกดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ทั้ง skill ทั้ง2สายแล้วก็เป็นท่าอยู่ใน move นะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูในเกมกันบ้างแล้วว่าเวลาเล่นจริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะ support ดีขนาดไหนมันจะป่วนขนาดไหนฮะเดี๋ยวเจอกันในเกมจริงๆครับผมนะ ไปผม โอเคมานะตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะอ่ะไปเลยฮะเดี๋ยวสายการเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็น สาย warp เนาะสาย teleport นะฮะเพราะว่าคิดว่าน่าจะดีนะสาย teleport เพราะว่าน่าจะป่วนฮะเดี๋ยวจะลองเล่นสาย teleport ให้ดูก่อนนะสำหรับคลิปนี้เนาะ ตีไปฮะ แล้วก็ตีไปเลยฮะตัวเราเป็นตัวละคร support เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย damage อาจจะไม่แรงมากนะฮะแต่ผมมองว่ามันก็ มี damage อยู่นะพอสมควรแต่อาจจะไม่แรงมากนะฮะ มันก็ฟาร์มไปก่อนเลยแต่ว่า skill เราเนี่ย support เพื่อนๆค่อนข้างดีนะมีทั้ง skill slow แล้วก็ skill stun นะฮะแถมยังใช้ได้จากระยะไกลด้วย ซึ่งในเวลแรกๆเนี่ยมีทั้ง slow ทั้ง stun แล้วก็ใช้ได้ระยะไกลเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะ มาเลยฮะผมมี skill warp ไปฮะ stun ฮะนี่ฮะ stun ได้ระยะไกลด้วย ยิงไปฮะยิงไปฮะยิงไปฮะ ยิงไม่ต้องกลัวฮะเรามี warp ฮะเราได้ skill warp มาแล้วฮะเราจะตีไปเลยฮะ เรา damage น้อยจริงฮะไม่ไหวฮะ พอเจอศัตรูมาเราไม่ไหวเราวาง warp เลยฮะ นี่ฮะ warp กลับแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้เนาะกดให้ทันนะฮะเราก็จะ warp กลับมาที่เดิมได้ชึบแบบนี้ ก็ช่วยเพื่อนต่อได้ เป็นไง support อันนี้คืออย่างเจ๋วฮะไม่ต้องกลัวฮะ มี warp ตันฮะตันให้เพื่อนฮะ ตันไป อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเรามียิงเรียบร้อยฮะตรงนี้เนี่ยเราก็กดนักมายากลฮะเสกผลไม้ขึ้นมาอันนี้ผลไม้เพิ่มความเร็วนะฮะเราก็เก็บเราก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะฮะ ผมว่าตัวนี้ support กับทีมค่อนข้างป่วนฮะอาจจะไม่ใช่ตัวที่เก่งแบบโซโล่นะฮะแต่ว่าเราวาง warp วางอะไรให้เพื่อนอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างป่วนอยู่นะเรา warp กลับฮะแล้วเราก็ warp กลับมาที่เดิมฮะ ชึบแล้วก็โผล่ข้างหลังเพื่อนเลย ตันฮะ ตันไปช่วยเพื่อนเราวาง warp ช่วยเพื่อนได้นะฮะแบบนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะเพื่อน warp กลับไปแล้วฮะนี่ฮะช่วยเพื่อนเพื่อนไม่ตายฮะ เฮ้ยผมว่าป่วนนะ ป่วนเลยนะคือพอเพื่อนจะตายเราวาง warp ช่วยเพื่อนแบบนี้เนี่ย แล้วก็ เพื่อนก็ warp กลับไปเติมเลือดแล้วกด warp กลับมาเพื่อช่วยเราแล้วเลือดก็เต็มเลยฮะ คือผมว่าป่วนมากฮะแล้วมันใช้ได้บ่อยมากเหมือนกันนะฮะ จีไป ตันไปแถม skill หนึ่งแล้วก็ stun ได้ฮะ คือผมว่าโหค่อนข้างโหดนะตัวนี้ เรียกผลไม้ขึ้นมาฮิวเลือดได้อีกฮะ โอ้ดูเอาแล้วกัน ดูความป่วนฮะ เดี๋ยวความป่วนจะอัปเกรดนะฮะผมจะใช้ท่า warp เข้าไปนะฮะผมจะ warp ปุ๊บแล้วก็วางฮะ นี่ฮะ เรา warp กลับเติมเลือดฮะเรา warp กลับมาอีก พิวมากฮะ หยอดก่อน อย่ามัวแต่พิว อย่าลืมว่ายังไงเราก็ยังคงเป็น support นะฮะ ใครลิกกี้มาฮะเราวาง warp ฮะ warp ใส่เลยฮะ อึ๊บ warp กลับเติมเลือดฮะเรากด warp กลับมาอีกฮะ อย่าไปกลัวฮะเรากดกินเลือดไป วาง warp ฮะ เราจะตายใช่ไหมเรากด warp ฮะแล้วเราก็รอฮะเลือดเต็มเรา warp กลับฮะสู้ต่อฮะ นี่คือความโกงฮะ โอ้โหดู วาง warp ฮะ เรา warp กลับเพื่อนมาด้วยเรา warp กลับไปตีเต่าต่อฮะเอาเต่าต่อเลือดเต็มแล้วฮะ นี่ฮะ นี่คือความโกงของตัวนี้ผมว่ามันป่วนนะมันป่วนมากเลยฮะไม่ใช่ป่วนธรรมดา อึ๊บนี่ฮะเราตีไปเราไม่ต้องกลัวฮะ ยิงไปยิงไป มันหนีฮะตามไม่ทัน damage เราน้อยด้วยฮะ อึ๊บระวัง warp ฮะเรา จึ๊บเข้าไป อึ๊บเรา warp กลับฮะแล้วเราก็รอฮะ อึ๊บ warp กลับมาฮะ นี่ฮะมันพิวมากฮะ เราสามารถ warp ได้เรื่อยๆเลยถ้าเกิดว่าใช้ skill หนึ่งนะฮะจะช่วยอึ๊บระวัง warp ฮะปึ๊บ แล้วก็ตีไปฮะ ถ้าเกิดว่าเรากด warp ด้วย skill หนึ่งเนี่ย มันจะไม่เสีย cooldown นะฮะครั้งต่อไปที่เรามาเนี่ยเราจะกด warp ได้เรื่อยๆเนาะ มา เจอ ซึม ต่อย stun เลเซอร์ อุ้ยแรงมากฮะแล้วเพื่อนเราสามารถ warp มาหาเราได้นะฮะ และ ulti ค่อนข้างนานนะคือแปลงร่างค่อนข้างนานนะ ยิงทีก่อนจากต่อยทีนึงก่อนจาก เพื่อนจะตายเราวาง warp ให้เพื่อนได้ฮะ เราจะตายหูแรงมากแรงมาก วาง warp ฮะ เราเข้าไปใน warp ได้ไหมขอละโอเคแล้วก็ กด warp กลับฮะ ชึบแล้วก็โผล่ที่เดิมฮะสวยๆไป สวยๆไป อึ๊บ warp หนีเข้าพุ่มฮะ วาง warp ฮะเรียบร้อยฮะแล้วก็กลับ ชึบ เป็นไง นี่ warp กลับไม่ทันติด cooldown ติด cooldown ฮะเพื่อนต้องบริหาร cooldown ดีๆนะฮะตัวนี้คือมันค่อนข้างป่วนนะแล้วก็อย่าลืมใช้ passive ของมันบ่อยๆนะฮะไอเรื่องเรียกผลไม้ขึ้นมาเนี่ยมันช่วยเพื่อนได้เยอะนะฮะ วาง warp เลยฮะ ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นเนี่ยเราไม่ต้องเข้าก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเข้า warp ทุกครั้งเนาะ นี่มันใช้ ulti เขา warp ฮะ เราก็ยิงมัน warp ไว้นะฮะเรากลับมาเติมเลือดแล้วเราก็ warp กลับฮะ บอกเลยว่าบันเทิงฮะป่วนฮะ ศัตรูฝั่งตรงข้ามเห็นผมบอกเลยว่าปวดหัวฮะ ปวดหัวแน่นอนฮะเดี๋ยว warp กลับฮะเดี๋ยวเราผมก็ warp กลับไปที่เดิมต่อฮะ ก็ยิงเลเซอร์ต่อไปเรื่อยๆฮะมันเป็น skill ค่อนข้างดีนะ เราใช้เพื่อ warp ไปมากับตัวเองก็ได้หรือว่าจะใช้เพื่อช่วยเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แบบพอเพื่อนจะตายเราก็วาง warp ให้เพื่อนเนาะ warp หนีก็ได้ฮะ warp หนีเองก็ได้ warp ให้เพื่อนก็ได้นะฮะ เพื่อนจะตายเราวาง warp ไว้ฮะกันเหนียวฮะ เรากลับไปเติมเลือดฮะแล้วก็กด warp กลับฮะ ถ้าเกิดเป็นตัวเราเองเนี่ยเราสามารถใช้ skill 1 warp กลับได้โดยที่ไม่ติด cooldown นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนเนี่ยอาจจะมีติด cooldown นิดนึงนะฮะ โอ้ไคลิกี้ ulti ฮะ ผมต้องหนีกลับบ้านก่อนเลยฮะเติมเลือดฮะเติมเลือดเสร็จก็ warp กลับฮะ
ว้าว
ไคลิกี้ ulti ทำอะไรไม่ได้ฮะ นี่ฮะทำ damage ไป กด skill 1 warp กลับฮะไม่ติด cooldown ฮะสามารถกลับมาได้เลยนะฮะเพราะ skill 1เรา warp กลับไกลแค่ไหนก็ได้เนาะ โอ้อย่างเฟี้ยว ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ คิดว่าถ้าเกิดว่าพอมันแจกแล้วเนี่ยแล้วทุกคนมีแล้วเนี่ย น่าจะเจอทุกเกมฮะ บอกเลยว่าเจอทุกเกมแน่ๆนะฮะด้วยความป่วนของมันแล้วก็ช่วยเหลือทีมได้แล้วก็มัน warp ได้นะฮะสามารถพลิกแพลงในการเล่นได้ตลอดเนาะสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะแล้ว damage ก็ไม่ได้เบานะฮะ ผม warp กลับจึ๊บ เร็วมากฮะเพื่อนจะตายเราวาง warp ให้เพื่อนไปด้านหน้าฮะ เพื่อนไม่กลับด้วย
Nope.
แบบนี้ฮะถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนที่รู้เนี่ยเพื่อนเขาจะกลับไปนะฮะแล้วก็เติมเลือดแล้วก็ warp กลับมาที่เดิมเนาะแต่อันนี้มันเป็น bot นะฮะก็อย่างว่าแหละเนาะ บางที bot มันก็ไม่ค่อยรู้นะฮะ เรา warp หนีก่อนเรา warp กลับฮะเติมเลือดมาเรา warp กลับไคลิกี้งงฮะ งงดิงงดิ งงเลยงงเลยเราวาง warp ไป ฮึบ วางเผื่อไว้เพื่อนไม่มีใครกลับเลย เราสามารถเปิด gauge warp เป็น ulti ตรงนี้ฮะแล้วก็ให้เพื่อน warp กลับมาลุมนกได้นะฮะ เพราะนั่นก็คือเราจะค่อนข้างพิวมาก เราไม่ต้องกลัวเลยฮะเรา ulti ใส่มันเลยฮะ ใส่มันเลยฮะใส่มันเลยฮะ ใส่มันเลยฮะอย่าไปกลัวฮะ ตันด้วยฮะ นี่ฮะ ยังสุด ถ้าเกิดว่าเขาฆ่าเราไม่ทันเนี่ย ยังไงเราก็ไม่ตายฮะนี่ฮะเติมเลือดฮะแล้วเราพับกลับต่อ คือผมว่ามันปวดมากนะถ้าเกิดว่าอยู่กับทีม 4-5 คนเนี่ยแล้วเราพาเพื่อน5คน warp กลับโอเควันนั้นก็จบแล้วเนาะสำหรับคลิปรีวิวตัวละครตัวใหม่เนี่ยหรือคือเจ้าฮูป้าเองเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็น support ที่ค่อนข้างเป็น support จริงๆนะเพราะว่าทุก skill ของตัวละครฮูป้าเนี่ยคือเน้น support แล้วก็เน้นกับทีมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skill warp skill warp เนี่ยผมว่าค่อนข้างโกงมากๆเลยถ้าเกิดว่าเล่นกับทีม5คนหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่คุยการสื่อสารกันเนี่ยเราสามารถ warp พาเพื่อนที่ใกล้ตายเนี่ยกลับมาที่ฐานเพื่อเติมเลือดแล้วก็กลับไปสู้กับศัตรูได้เพียงแค่เวลา 2-3 วิเองเราสามารถ warp ได้ไม่จำกัดเลยฮะ 3-4 วิ warp ไปกลับไปกลับได้ตลอดเวลาเงี้ยช่วยเพื่อน warp เองก็ได้คือมันค่อนข้างป่วนศัตรูนี่ค่อนข้างปวดหัวนะฮะแล้วก็ skill ulti ด้วยส่วนอีกสายหนึ่ง Shadow Ball เนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเพราะว่า Shadow Ball เนี่ยมีทั้งลดเกราะเนาะแล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงด้วยแถมยังมี skill อีก skill นึงที่เป็น skill โล่ให้กับเพื่อนนะฮะแถม link damage กันได้ด้วยผมว่ามันก็ support ค่อนข้างดีนะทั้ง ulti ทั้ง ทางด้านของตัว skill นะแถม ulti ก็แรงด้วยเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ในคลิปรีวิวเนาะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเอามาเป็นไฮไลท์ที่ไปเล่นกับทีมจริงๆเล่นกับคนจริงๆดูบ้างว่าจะเป็นยังไงที่ไม่ใช่กับ bot ฮะคนจริงๆเนี่ยในคลิปหน้าน่าจะเห็นภาพมากกว่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับของไอเทมเกี่ยวกับตัวละคร skill อะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมนะบ๊ายบาย